กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติจัดเวิร์กช็อปใหญ่ครั้งแรก สมาคมกีฬาทั่วประเทศพร้อมใจเข้าร่วมคึกคัก เร่งแก้ปัญหาการขอทุนสนับสนุนให้ถูกต้องและรวดเร็ว ใช้ระบบคำขอในรูปแบบออนไลน์ เข้ามาช่วยลดขั้นตอน กระชับโปร่งใสและตรวจสอบได้ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติจัดประชุมสัมมนาครั้งใหญ่ให้กับสมาคมกีฬาที่ใช้คำว่าแห่งประเทศไทย และสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจากทั่วประเทศ รวมทั้งกกท.ส่วนกลางและภูมิภาค เข้าร่วมในครั้งนี้ เพื่อให้ความรู้ ทำความเข้าใจ โดยใช้ระบบออนไลน์ ซึ่งเป็นระบบที่ทางกองทุนได้ใช้เวลาในการพัฒนามากกว่า หนึ่ง ปี เข้ามาช่วยแก้ปัญหาในการยื่นคำขอให้ครบถ้วน เอกสารถูกต้อง จนสุดท้าย ร่วมทำเวิร์กช็อประบบคำขอ เอ็น เอส ดี เอฟ และทดลองใช้งานจริง มุ่งเน้นให้ความรู้ดูภาพรวมของระบบ ข้อแนะนำการใช้งาน รวมทั้งทำความเข้าใจในการขอรับทุนสนับสนุนในด้านต่างๆ เพื่อร่วมมือกันเร่งแก้ปัญหาระบบการขอรับทุนสนับสนุนให้ถูกต้อง โปร่งใส และตรวจสอบได้ พร้อมเดินหน้าพัฒนาวงการกีฬาของชาติต่อไปค่ะ
ค่ะ ระบบตัวนี้นะคะเป็นระบบคำขอแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หมายความว่าแม้กระทั่งสมาคมต่างๆนะคะ ที่จะต้องมาขอนะคะ ไม่เข้าใจว่าจะต้องใช้อัตราเท่าไหร่ในคำขอแต่ละคำขอ แล้วก็มีปัญหามาเสมอนะคะ ไม่เปิดตำรา หรือเปิดตำราแล้วอ่านก็ไม่เข้าใจว่ากฎระเบียบของกองทุนอัตราเป็นเท่าไหร่กันแน่นะคะ เพราะฉะนั้นระบบคำขอเนี่ยมันจะช่วยนะคะ ขจัดไอ้ตรงปัญหาตรงนี้ไปได้ step ที่หนึ่งนะคะ ก็คือใครจะทำในเรื่องของการเก็บตัวฝึกซ้อม ส่งแข่งจัดแข่งนะคะ นี่คือสามตัวหลักที่สมาคมกีฬาต่างๆนะคะ มาขอรับการส่งเสริมสนับสนุนจากกองทุน แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยเองในฐานะที่มาขอรับการส่งเสริมสนับสนุนจากกองทุน แม้กระทั่งทางผู้แทนนะคะ ก็คือสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดทั่วประเทศจะต้องมาขอรับการส่งเสริมสนับสนุนจากกองทุน กีฬาอาชีพกีฬามวยนะคะ ก็ต้องมากรอกคำขอ คราวนี้ปกติแล้วเวลากรอกคำขอเนี่ยจะงงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีระบบคอมพิวเตอร์มา เราก็เหมือนกับกรอกภาษีเงินได้อะค่ะ ก็คืออะไรที่มันเกินไปเครื่องก็จะตัดแล้วก็ปัดแล้วก็คำนวณให้เสร็จสรรพนะคะ เพราะฉะนั้นระบบนี้จะเป็นระบบที่ชัดเจน แล้วก็จะเห็นนะคะว่าเราขอเท่าไหร่ เราอนุมัติเท่าไหร่ แล้วก็ไปถึงกระบวนการที่เข้าสู่กระบวนการกลั่นกรอง แล้วก็กระบวนการของบอร์ดกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะชัดเจนแล้วก็จะแก้ปัญหาสิ่งที่เราไม่เข้าใจซึ่งกันและกันมาตลอดค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็อยากจะให้นะคะทางท่านบอร์ดกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติได้พูดถึงเสริมกับทางผู้จัดการกองทุนนะคะว่าระบบนี้เนี่ยบอร์ดมีความคาดหวังอย่างไรยังไง ขออนุญาตทางสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ครับขออนุญาตครับผมวินัยทองรัตน์ครับในฐานะบอร์ดกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับเอ่อเท่าที่เราได้คุยกันในส่วนของคณะกรรมการเองนะครับว่าทำอย่างไรให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็กระจาย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการขอคำขอคำขอนี่เดิมเนี่ยเราใช้แบบ paper นะครับแต่ปัจจุบันนี้ได้คุยกันว่ามันน่าจะพัฒนาโดยใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในส่วนนี้ก็เลยเกิดคำขอในในช่องของอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้มัน เห็นภาพว่าเอ๊ะตรงไหนได้ตรงไหนไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมยืนยันว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในขณะนี้ที่เราคิดกันครับ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเราจะขาดไม่ได้เลยก็คือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะฝ่ายเป็นเลิศนะคะก็วันนี้เนี่ยทางการกีฬาแห่งประเทศไทยดรก้องศักดิ์ยอดมณีนะคะท่านติดภารกิจท่านก็ให้มอบหมายให้ทางท่านผอฝ่ายปรีชาลาลุนนะคะที่กำกับในเรื่องของกีฬาเป็นเลิศนะคะก็มาเป็นผู้แทนนะคะในการที่จะใช้ระบบคำขอนี้ก็ขอเชิญท่านปรีชาลาลุนเนี่ยช่วยตอบให้ทางผู้สื่อข่าวได้สบายใจในเรื่องของการทำงานระหว่างกกทและกองทุนกับระบบนี้ค่ะ
ครับผมครับผมปรีชาลาลุนครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ระบบนี้นะครับเป็นระบบที่เราทำงานร่วมกันกับทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับในการที่จะวิเคราะห์ที่จะทำยังไงให้เกิดความชัดเจนนะครับเป็นไปตามเงื่อนไขหรือข้อกำหนดต่างๆแล้วก็ทำให้สมาคมหรือผู้รับคำขอผู้ที่จะเสนอคำขอเนี่ยนะครับจะทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับและเข้าใจแล้วก็เสนอได้อย่างถูกต้องที่สำคัญครับการเสนอขอเข้ามาจะทำให้เราพิจารณาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นแล้วก็ได้ทำให้เกิดการเบิกจ่ายเนี่ยครับรวดเร็วมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า ทุกอย่างจะเป็นไปตามเงื่อนไขแล้วไม่ต้องตรวจสอบอะไรมากที่อย่างเหลือแค่อย่างเดียวก็คือความสำคัญของรายการนั้นนะสำคัญและตอบโจทย์ของประเทศหรือตอบโจทย์การพัฒนานักกีฬาได้อย่างไรซึ่งตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่เราต้องการที่จะทำให้เม็ดเงินทุกๆเม็ดเงินนะครับลงไปสู่นักกีฬาและทำให้นักกีฬานะครับสร้างชื่อชื่อเสียงให้กับประเทศแล้วก็ทำให้ประเทศนะครับติดอันดับตามยุทธศาสตร์ของประเทศของเราให้ได้ครับซึ่งตรงนี้ท่านผู้ว่าก้องศักดิ์ยอดมุนีนะครับก็ ถือว่าให้ความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็ให้ทางฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศร่วมกับทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับในการที่จะดูเรื่องของระบบและก็นำระบบออกใช้ให้ให้อย่างรวดเร็วนะครับเชื่อครับปีหกหกเป็นต้นไปทุกอย่างจะรวดเร็วครับขอบคุณครับ
คือในขั้นตอนเดิมเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าพอมันเป็นกระดาษนะคะเป็น paper เนี่ยมันก็มีส่งมามีก็มีหายนะคะอันที่หนึ่งก่อนอันที่สองกว่าจะผ่านแต่ละโต๊ะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวคำขอเนี่ยไปอยู่ตรงไหนนี่คืออันที่หนึ่งก่อนนะคะส่วนพอเวลาที่บอร์ดอนุมัติไปแล้วเนี่ยนะคะเราก็ไม่รู้จะตามจากตรงไหนนะคะคราวนี้เนี่ยมันเมื่อพอมีระบบคำขอปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจากโต๊ะนี้ไปโต๊ะนี้แล้วก็บอร์ดอนุมัตินะคะแล้วบอร์ดอนุมัติอะไร คราวนี้ฝ่ายเป็นเลิศเขาก็จะรู้เลยนี่บอร์ดอนุมัติอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นคุณจะมามากกว่านี้หรืออะไรก็เข้าสู่กระบวนการอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่อย่างน้อยถ้าเป็นเรื่องปกติเนี่ยมันจะโฟลว์ของมันแล้วมันจะเห็นมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ระบบนี้เนี่ยเพื่อการกีฬานะคะของประเทศชาติเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยอย่างที่ท่านผอ.ฝ่ายนะคะปรีชาราลุนเนี่ยบอกนะก็คือว่ามันมีระบบที่ชัดเจนขึ้น ตรวจสอบเนี่ยมันก็จะใช้เวลาน้อยขึ้น ไม่ต้องมานั่งคำนวณใหม่ ไม่ต้องมานั่งตัดใหม่นะคะ ระบบมันจะตัดของมันเองเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ากรอกมาผิดนะคะแล้วพอกรอกมาผิดเราก็จะรู้ว่ากรอกมาคนละเรื่องเราก็ติดต่อทางสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยนั้นๆนะคะ โดยที่ท่านผอ.ฝ่ายปรีชาลาลุนเนี่ยท่านก็จะช่วยคอนแทคทุกอย่างมันก็จะเร็วขึ้น พอกระบวนการเบิกจ่าย เราก็จะพัฒนาอีกไปในระบบหนึ่งเรียกว่าติดตามหรือว่า tracking ก็เดี๋ยวก็จะอาจจะมีการสัมมนาแบบนี้อีกนะคะ ก็ขอให้นักข่าวนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดการกองทุน กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ คณะกรรมการบริหารกองทุน คณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทย และที่สำคัญเลยคือการทำงานร่วมระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทยและกองทุนนะคะ มีความชัดเจน แล้วก็เราไปด้วยกัน แล้วก็ทางสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ ก็สนับสนุนเรา สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดก็สนับสนุนให้มีเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา ก็ขอบพระคุณทุกๆท่าน และขอเป็นกำลังใจให้กับทางพวกเราด้วย ขอบพระคุณจริงๆค่ะ